สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ kee savoy Channel นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สำเพ็งในช่วงตีสองตีสามนะทุกคนถนนโล่งมากนะครับผม วันนี้เราจะพาชมสำเพ็งในช่วงตีสองตีสามว่าจะมีอะไรขายบ้างนะ นี่ก็จะเป็นแหล่งสินค้าราคาส่งที่ถูกอันดับต้นๆของเมืองไทยนะ วันนี้เราจะพาชมนะฮะว่าสินค้าถูกขนาดไหนสำหรับใครที่ขี้เกียจซื้อของขี้เกียจตื่นกลางดึกเนี้ยเราก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้ทุกคนติดต่อเอาเองนะครับผมเดี๋ยวดูร้านนี้ร้านแรกของเล่นนะครับผม ของเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ ครับผม อันนี้ก็บรรยากาศสำเพ็งในช่วงกลางดึกนะคนเดินแบบช็อปแบบเย็นสบายนะฮะไม่ต้องตากแดดไม่ต้องร้อนนะครับผมเห็นไหมฮะ คนใครที่จะเอารถยนต์มาเราจะจอดไว้โซนนี้เลยนะทุกคนเห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวพาดูร้านนี้ก่อนนะครับผม นี่นะฮะนาฬิกานะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะ นาฬิกาเด็กอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่จะหาของไปขายอะไรเรามาเลือกช็อปกันได้นะครับผมเห็นไหมฮะเรือนละ20นะครับราคาถูกๆเลยแล้วเอาไปขายได้เลยนะครับผมนี่ฮะสวยๆนะครับสีสันนะฮะอันนี้ขายยังไงพี่ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับผม อุ่นๆเลยนะครับมีชากาแฟขายต่างๆนะเห็นไหมโอ้โหในยามดึกนะแวะชิมและกินได้นะใครหิวนะครับผมเห็นไหมฮะมะม่วงต่างๆนะครับผม เราจะพาเดินต่อนะครับผมเนี่ยกระเป๋าสวยๆนะกระเป๋าแบบสะพายอะไรเงี้ยสำหรับผู้ชายนะครับผมแบบนี้ใบเท่าไหร่ครับพี่250ใช่ไหมพี่นี่ถ้าขายส่งกี่ใบขึ้น3ใบเท่าไหร่พี่ เนี่ยทุกคนราคาส่งใบละ180นะ3ใบขึ้น กระเป๋าผู้หญิงต่างๆนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ใบเท่าไหร่ครับพี่แบบเนี้ย ส่ง120ต้องกี่ใบพี่ อ๋อ3ใบนะครับผมมีโบต่างๆด้วยนะครับผมพาเดินต่อฮะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังต่างๆนี่ฮะสวยๆใบเล็กๆเลยนะครับผม จับแล้วมันแบบพอดีอ่ะนะมีหลายแบบให้เลือกนะครับผมพี่เป๋าตังใบเท่าไหร่ครับพี่ ราคาส่ง55กี่อันขึ้นพี่12อ๋อแต่ถ้าราคาเต็มใบเท่าไหร่100โอ้โหทุกคนซื้อราคาส่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผม ส่งต่างจังหวัดไหมพี่ ผมขอเบอร์ติดต่อได้พี่5,000ขึ้นไปส่งต่างจังหวัดอ๋อพี่มีเบอร์ไหมพี่ ทุกคนใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วจะโทรมาสั่งสินค้านะก็5,000ขึ้นนะครับผมเนี่ยก็กระเป๋าต่างๆนะเห็นไหมกระเป๋าผู้หญิงนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เนี่ยใบเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
150จะใบเดียว
แล้วราคาส่งอะพี่
ส่ง110 บาท
ผมกี่ใบขึ้นพี่
สาม
อ๋อส่งต่างจังหวัดไหมพี่
ส่งครับ ID ไลน์
นี่
0991370506
137 0506
นี่ ID ไลน์
ขายทุกวันใช่ไหมพี่
ขายทุกวันครับ
เอาวันจันทร์ไม่หยุดเหรอ
หยุดทุกวันจันทร์
คนก็ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศนะฮะกระเป๋าถูกๆนะทุกคนเห็นไหมใบละ60นี่ทุกคนดูกระเป๋าฮะ ลายวัยรุ่นนะครับผมเห็นไหมฮะเนี่ยใบเท่าไหร่พี่
อันนี้ใบเดียว80 บาท
ราคาส่งครับพี่เท่าไหร่ครับ60นะครับผมเห็นไหมสวยนะทุกคนคือแบบซื้อไปขายหรือซื้อใส่เองก็ได้นะครับ เนี่ยเสื้อผ้าผู้หญิงนะฮะส่งตัวละ100นะครับผมปีก120นะครับผมเอวลอยสวยๆเลยนะฮะเราจะพาเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศถึงแม้จะเป็นช่วงดึกก็ยังมีคนมาเดินเลาะซื้อของอยู่นะครับผมคนไทยนี่ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่ช็อปตลอด24ชั่วโมงนะฮะนี่ฮะหลับเลยนะครับผมหลับปุ๋ยเลยนะ โอ้โหขนมปังฉ่ำๆเลยนะครับผม นี่นะข้าวโพดอบเนยนะครับผมเปิดถึงกี่โมงพี่ อ๋อโอเคโอเคเปิดยันเช้าเลยนะผมนี่ฮะไอศครีมกลางดึกนะครับผม เดี๋ยวแว่นตานะครับผมต่างๆนะฮะ สวยนะฮะของกินก็มีนะครับผมเห็นไหมฮะ ไลฟ์สดกำลังฮิตเลยทีเดียวนะครับผมขนมตัวนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามละ40 บาทนะครับผม
ไม่มีแล้วจ้าหมดแล้วจ้า
ราคาส่งนะ120 บาทนะครับผมเห็นไหมฮะ ราคาส่ง 2.5 บาทนะทุกคนเห็นไหม10 ห่อขึ้นไปถูกมากเลยนะครับผม เรือนละ160นะไนกี้นะครับผม สวยๆเลยนะฮะ3 เรือนร้อยนะเห็นไหมตรงนี้3 เรือนร้อยนะครับผม เนี่ยใครมาซื้อไปฝากเด็กฝากหลานที่บ้านนะ3 เรือนร้อยนะครับผมจะมีแยกตามซอกตามซอยแบบนี้สามารถเลือกซอกซอยเดินได้เลยนะครับผมเห็นไหมเดี๋ยวเราจะขอเลือกซอยนี้ดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นติ่งหูต่างๆนะครับผม ก็จะมีตามซอกตามอะไรแบบนี้ของเยอะนะครับผมเนี่ย10 บาทนะครับผม เนี่ยคนก็ประมาณนี้ก็เรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะพัดลมนะครับผมอันเท่าไหร่ฮะแบบนี้80นะครับผม อุปกรณ์ไลฟ์สดต่างๆนะครับผมลำโพงนะฮะ นี่เป็นร้านเคสโทรศัพท์นะครับผม Power bank ต่างๆนะครับผม นี่นะครับ200นะครับผม 30,000 มิลลิแอมนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาดูของร้านนี้นะครับนี่ฮะเป็นขวดเก็บความร้อนกระติกน้ำต่างๆนะครับผมแบบนี้ใบเท่าไหร่เนี่ย
300ค่ะ
300นะครับผม
ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกไม่มีขั้นต่ำค่ะ
อ๋อ300 บาทนะครับผม มีหลายลายนะครับผม เดี๋ยวอุปกรณ์ไลฟ์สดต่างๆนะฮะมีไฟมีอะไรต่างๆนะเยอะมากนะเพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์รวมของสินค้าราคาส่งนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวพาดูร้านนี้ครับผม ก็จะมีป้ายราคา320 209อะไรเงี้ยนะครับผม ขโมยของปรับ10 เท่า อันนี้ก็น่าจะใกล้วันคริสต์มาสอันละ10 บาทนะครับผม12 ชิ้นขึ้นไปนะครับ10 บาทนะก็ซื้อไปขายได้นะครับผมเครื่องประดับต่างๆนะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแบบนี้ใบเท่าไหร่ครับพี่ อ๋อ130ใช่ไหมใบหนึ่ง200นะทุกคนราคาส่งก็130นะมีหลายลายให้เลือกเลยนะครับผมก็แนะนำให้มากับเพื่อนซื้อราคาส่งไปเลยนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวดูขนมจีนร้านนี้ฮะ ร้อนๆเลยนะทุกคนเห็นไหมหอมๆเลยนะครับผมของกินกลางคืนนะผมมีโต๊ะนั่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะสำหรับใครที่จะมาช็อปไม่ต้องห่วงว่าจะหิว อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเลยนะครับผมแบบใครหิวก็มาย่านนี้ หรือมาทำคอนเทนต์สตรีทฟู้ดอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมเพราะว่าของกินค่อนข้างที่จะหลากหลายมาก เนี่ยเวลาช็อปก็พยายามดูรถด้วยนะครับผมเวลาข้ามถนนอะไรเงี้ยรถมาจากด้านหลังอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวดูรองเท้าร้านนี้ครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นิ่มมากนะนี่คู่เท่าไหร่ครับผม
100เดียวครับพี่
ราคาส่งใช่ไหมครับ
ปีกพี่
อ๋อโอเคแล้วส่งเท่าไหร่ฮะ
10 คู่ขึ้นไปพี่10 คู่90ครับ
อ๋อ10 คู่90นะครับผม คนคู่ละ90ราคาปลีกก็100นะครับผมราคาส่งก็90 บาทนะมีหลายลายนะผมลายเป็ดลายต่างๆนะครับผม สวยนะฮะ นี่นะครับผมน้ำหอมต่างๆนะฮะมาจากจังหวัดไหนพี่
กำแพงเพชร
อ๋อกำแพงเพชรนะทุกคนเห็นไหมฮะเขามาจากต่างจังหวัดเลยนะครับผม เพื่อที่จะเอาของไปขายนะครับผมบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะครับผมสำเพ็งนะยิ่งดึกคนยิ่งเยอะทุกคนเห็นไหมฮะหาร้านหมวกต่างๆนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะผมอันนี้ไปเท่าไหร่พี่
70 บาทพี่
70 บาท
ครับผม
ปีกใบเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
อีก100
ครับผม
อ๋อ เข็มขัดถุงเท้าต่างๆนะครับผมรองเท้าร้านนี้สวยมากอะทุกคน สวยนะฮะ คู่เท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
แผงละ600ค่ะ
ขายเป็นแพ็ค แพ็คละ600แพ็คหนึ่งได้กี่คู่ครับ แพ็คหนึ่ง5คู่5คู่600ตกคู่เท่าไหร่ ตกคู่ละ120นะครับผมเนี่ยดูลาย สวยนะครับผมอย่าดูเสื้อผ้าร้านนี้ครับผมเสื้อสวยๆเลยนะฮะแบบนี้ตัวเท่าไหร่พี่
ตัวเดียว350จ้ะราคาส่ง3ตัว900ค่ะตัวละ300
ส่ง300ปีก35สวยนะครับดูผ้าเขาหนานะทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะเสื้อผ้าสวยนะครับผมมีหลายลายเลยนะฮะคนดูสกรีนเขาฮะ กระเป๋าค่อนข้างเยอะนะทุกคนกระเป๋าผู้หญิงอะไรเงี้ยนะ
รีวิวขายหมูให้หน่อยฮะหมูแดดเดียวอ่ะ
อ๋อหมูแดดเดียวนะ เนี่ย40 บาท30 บาทกางเกงบอลอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยเล่นกีฬาอะไรเงี้ยมาซื้อได้นะครับ เนี่ยบ็อกเซอร์ผู้ชายต่างๆนะ2ตัว70นะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงสุดโซนย่านของตลาดสำเพ็งช่วงกลางคืนตลาดของเขาค่อนข้างกว้างมากแล้วก็ตามซอกตามซอยตามหลืบเงี้ยเราก็เก็บบรรยากาศคร่าวๆสามารถมาช็อปได้นะกลางคืนของกินเพียบนะฮะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะผมคลิปหน้าเราจะไปทำคลิปที่ไหนรีวิวสถานที่ไหนก็สามารถ comment มาใต้คลิปได้นะผมส่วนคลิปนี้ผมต้องเดินช็อปกินในย่านสำเพ็งช่วงกลางดึกกลางคืนก่อนนะผมสวัสดีครับ พี่ฝากถึงคนที่จะมากินร้านหมูปิ้งร้านพี่เลยพี่
ที่สำเพ็งฮะหมูแดดเดียวพูดไม่เป็น